สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 4 เดือน 6 ปี 65 นะครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Luna ในราคาไทยของกระดาน Bitkub นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นการดูกราฟเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับ time frame S1 นะครับ ก็แนวรับจะอยู่โซนนี้เลยนะครับแถวๆ 0.0025 นะครับ แล้ว time frame M30 นะครับแนวรับข้อที่เคลื่อนไหวอยู่นานมากแล้วก็ประมาณสักโซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะที่แถวๆ 0.0032 สตังค์ไม่ใช่สตังค์นะครับผม 0.0032 เลยนะครับผม แนวต้านนะครับ แนวต้านก็น่าจะอยู่รอบนี้ประมาณสัก 0. ต้องประมาณหมื่นกว่านะครับ 0.0055 นะครับ 0.0055 นี่คือเราดูจากปลายไส้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ หวังว่ามันจะ rebound ขึ้นมานะครับ คลิปนี้ผมทำคลิปอยู่ข้างถนนนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ อาจจะทำยาวไม่ได้ครับ เพราะว่าเวลาอัพเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับ นี่คือเราดูยอดแนวต้านอยู่นะครับ ผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปั๊บตอนนี้ผมกำลังรอรถอยู่นะครับผมโอเค จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะนี่คือแนวรับนะครับ แนวรับอยู่ประมาณแบบนี้เลย แล้วเราถ่างกราฟดูว่าเป็นแบบไหนมีโอกาสขึ้นไปหรือเปล่านะครับ จะไปที่ 0.0040 ได้หรือเปล่า ตอนนี้อยู่ที่ 0.0034 นะครับ จาก 00.0034 ไป 40 เนี่ย จะกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ก็เพื่อนๆ ลองคิดคำนวณดูนะครับ เผื่อว่าได้ดูคลิปนี้แล้วจะได้ดูเป็นแนวทางนะครับผม แต่ยังไงก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ลูน่าเคยทำจุดต่ำสุดในกระดานคลับนะครับ อยู่แถวๆโซนราคาตรงนี้นะครับ 0.001 นั่นหมายความว่ากระดานเทรดเขาจะ อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย 0.001 นะครับ 0.001 นะครับเนี่ยทุกคนจะได้รู้ด้วยว่าราคาต่ำสุดก่อนหน้านี้เท่าไหร่ 0 3 ตัวแล้วก็ 1 นะครับ แสดงว่าเขาเคยประกาศไว้ใช่ไหมครับว่าจะรับซื้อแค่ตรงนั้นถ้าเกิดไม่ลงต่ำกว่านั้นน่าจะไม่รับไอ้เทรดแล้วหรือเปล่านะครับลองศึกษาเพิ่มเติม แต่ยังไงตอนนี้ก็ลองดูนะครับว่าเป็นโอกาสหรือไม่นะครับ ที่โซนราคาแถวๆโซนนี้นะครับ ลองคาดการณ์ดู โอเคครับ คลิปนี้ทำมาอัปเดตสั้นๆเลยครับผม สวัสดีครับ